เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง เธอไหน ใครคือเธอ ก็เธอในโลกหมุนรอบเธอนะสิคะ เรื่องนี้เลยต้องขยี้ผู้กำกับแอ้ว อำไพพร ถึงความหมายของละครชื่อเก๋ โลกหมุนรอบเธอ รวมทั้งแนวละคร และเบื้องหลังการร่วมงานกับสามนักแสดงนำเจมส์โบ และไอซ์ซึ่งพี่แอ้วบอกว่า เป็นทีมเวิร์กกันแบบสุดๆเลยล่ะค่ะ
จริงๆแล้วโลกหมุนรอบเธอถ้าเราดูจาก ภายนอกนะคะเราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะมีผู้ชายสองคนนะคะแล้วก็มีพี่พี่โบอยู่ตรงกลางอ๋อโลกหมุนรอบเธอก็คือรอบรอบตัวโบใช่ไหมใช่ในอันดับแรกคือใช่โลกหมุนผู้ชายสองคนนี้กำลังหมุนรอบตัวผู้หญิงคนนี้ซึ่งเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ความเป็นเพื่อน หลายอย่างอาชีพการงานอะไรอย่างเงี้ยครอบครัวแต่ถ้ามองอย่างสำหรับพี่นะคะโลกอะหมุนทุกวัน รอบตัวตัวรอบตัวเราเพราะฉะนั้นเราอะหมุนไปตามโลกชีวิตของเราผันเปลี่ยนตามทุกช่วงเวลาของชีวิตเพราะฉะนั้นโลกกำลังหมุนรอบเราและชีวิตกำลังดำเนินผ่านไปเหมือนกับละครเรื่องนี้ที่พี่แอลกับคุณเอแล้วก็พี่แอนนะคะให้ให้คำจำกัดความว่ามันเป็นเรื่องราวของการก้าวข้าม ก้าวข้ามผ่านชีวิตอะช่วงชีวิตก็คือ coming of age พอเขามาเวิร์กช็อปด้วยกันระหว่างทางที่ทำงานไปด้วยกันอ่ะมันมีฉากอะไรยากๆฉากที่มันต้องต้องพากันไปในแบบเด็กๆแล้วสามคนต้องสนิทกันมากๆก็ก็เห็นเขาให้ความร่วมมือกันดีแล้วเขามีความไว้ใจเขาเขาดูแลกันนะเวลาฉากแบบเนี้ยเขาก็จะเหมือนกับนัดแนะคือพี่เจมส์ก็จะแบบเหมือนให้ให้กำลังใจน้องว่าโบเธอทำได้นะหรือไอซ์ที่จะแบบว่าเฮ้ยเร็วมาเราทำอย่างนี้นะเอ้ยฉันทำอย่างนี้นะแล้วก็ก็พากันไปอ่ะแล้วพอพอ พอมันได้ตรงนี้มันทำให้ให้ความสัมพันธ์ของคนสามคนอ่ะมันมันมันใช่ถูกที่ถูกทางอะค่ะโอ้ยเล่นกันแบบว่านั่นแหละค่ะที่ที่เขาเรียกกันว่าตัวตึงสามคนในในกองอะไรอย่างเงี้ย
พี่แอ้วยังบอกว่าดูโลกหมุนรอบเธอแล้วอาจรู้สึกว่า ฉันนี่แหละเธอ นี่ชีวิตของฉันชัดๆ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง